อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบเหรอ
หนูส่งรูปไปให้แล้วนะปลาเจ๊อะ
ร้อยยี่
อ๋อนู้นร้อยยี่ พี่เปิ้ลแล้วอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ตัวนั้นหน่อยฮะ
ตาขาวจั๊วเลย เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้เหรอครับถ้าไปเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อย
ตัวไหนอยากไปอยู่ อยากไปอยู่เชิญ
อันนี้คือสองร้อยหมดเลย
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบเหรอ
หนูส่งรูปไปให้แล้วนะปลาเจ๊อะ
อันนี้ร้อยยี่
อ๋อนู้นร้อยยี่
ร้อยห้าสิบ
แต่มันเหมือนเป็นปลาชุดเดียวกันนะ
ใช่แต่ว่ามันไล่
ไล่เกรด
อืม
เขียนเขียนเจ็ดศูนย์เจ็ด
มันดอกมันหัวมันดอก
ร้อยยี่สิบหัวก็ดีแล้วนะ
ดูรูปตามตามรูปที่หนูส่ง
มีตัวไหนข้ามหัวไหมพี่คัดคัดสวยๆให้หน่อยดี
เก็บกับใคร
ก็ต้อง
ในตู้มั้ง
อืมในตู้อย่างเดียวเลย ในตู้จะข้าม
ในตู้เท่าไหร่นะ สองร้อย
ใช่
ตัวนี้ก็มันออกเคลือบๆหน่อยเนาะ
สีมันแปลก
อืมเอามีช็อตด้วย
ผมว่าสวิงเล็กไปนะ
โอ้นี่เคลือบเยอะมากเลย
อืมมันแปลกอ่ะ
ในถุงเท่ากันไหมพี่
ใช่ใช่
เท่ากันเหรอ
สวิงเล็กเลยนะ
เรียกกูแล้วกัน เรียกกูเรียกกู
ส่งสั้นหน่อย
แม่จ้างเก็บหกร้อยแปด
ข้ามนะ
เขาจะไปเก็บเงินเขมร
ตัวเนี้ยข้าม
อืมตัวเนี้ยข้ามเอ้ยท้องเป็นแผล
เปิ้ลเปิ้ลล้วงอันนี้เขาหน่อย
ตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยแหละตัวตัวริมน่ะ
อืมมีช็อต
นั่นแน่วักเลย
<laughs> สวิงไม่ทันต้องใช้มือเลย
ไม่ทัน
มือดีกว่า
<laughs> มือไวกว่า
พอมันเล็กนะ
พี่เปิ้ลเอาเอาตัวช็อตน่ะ
ตัวช็อตตัวเล็ก
ตัวช็อตตัวเล็กใช่ แล้วมีตัวไหนข้ามหัวพี่อ๋อมีไหมไทยด้วย
ใช่ เคลือบไหมไทย
เฮ้ยตัวในถุงนี้ก็มันน่าจะข้ามหัวนะหุ่นมันดี
ตัวเล็กเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่
มันน่ารัก
ได้อยู่นะสั้นทรงดีอยู่
ดีได้ ข้ามหัวด้วย
เออโอ้ไอตัวนี้ที่ว่าท้องเป็นแผลใช่ไหม มุกข้ามหัวเลย
ไม่ใช่ท้องเป็นแผลมุกมัน
มุกเหรอ
ใช่ลายมุกต่อเห็นปะ
อืม
ลายมุกมันเป็นเป็นปื้นๆเนี่ย
มีตัวไหนอีกไหมพี่ ได้ไหม
ลายมุกมันปื้นๆ
เออมันไม่ใช่แผลเนาะ
ไม่ใช่แผล
ตัวนี้ก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวไปเอาแดงข้างในสองตัว
ได้
กระบะนี้ร้อยห้าสิบนะครับข้างๆร้อยยี่สิบเอาแล้วกระบะแรกอะพี่ ร้อยหนึ่งอะกระบะแรก
เอออันนี้ตัว จ้ะร้อย
อ๋อร้อยหนึ่ง
เออเออเออใช่เออส่งเข้ามาในไลน์มา
ถ้าไปขายอ่ะท่านได้
พี่เปิ้ลแล้วอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ใช่ไหมหน่อยห้าร้อยอ่ะ
ไอตัวโอ้บอกตัวใหญ่อะตัวเขียวอะเจ็ดร้อยแต่ว่าน่าจะต่อรองกับโอได้อะตัวเล็กอะ
อ๋อ ตัวมุกเจ็ดร้อยแดงห้าร้อย
อ้าวมึงก็ถามกูกูก็เข้าใจว่า
โอ้ยน่าทำพ่อพันธุ์
รถตู้เขมรนี่ถามแล้วมึงมีมีเงิน
ตัวตัวนี้นะ
เอาตัวแรกพี่ใช่ครับ
เนี่ยหัวใหญ่
ใช่หัวใหญ่ดี แต่พี่เปิ้ลขอดูหน่อย ลงถุงไปแล้วเหรอ
ลงนะครับ
อืมเอามุกเดินหัวอยู่เนาะโอเคครับ อีกตัวตัวไหนอะพี่
อยู่ในสองตัว
อ๋ออยู่ข้างใน ขาด mark เนาะ
ใช่ มันแดงไง
มันแดงใช่ ตัวซ้ายรายละเอียดมุกมันมี แต่ตัวขวาดูทรงหัวจะไปนะ เอาตัวซ้ายก็ได้ครับพี่เปิ้ลตัวเนี้ย
มีกำฟ้าตัวนี้สวย
ไหน
นี่จะเป็น
กำฟ้าลอกนี่
ลอกลอกคลาสสิก ตัวนี้ตัวนี้แดง
พี่ขายเท่าไหร่ครับตัวลอก
ตัวลอกที่ขายอยู่พันหนึ่งครับ
พันหนึ่ง ตัวนี้ล่ะ
เหมือนกันครับราคา
ราคาเท่ากันเลย
ใช่
ลอกทั้งคู่เหรอพี่
อ่าคนละอย่างคนละเนื้อ
อันนี้เอ้ยไอ้นี้มันคลาสสิกนี่
ใช่นี่เนื้อคลาสสิกครับ อันนี้จะแดงเข้ม ตาขาว
ตัวนี้ก็สวยแล้วเนี่ยตัวแรก
นี่จะดอก
ช่วงนี้ฝนตกดอกหมดแล้วเนาะพี่
ใช่ครับ
ตาขาวจั๊วเลย เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้เหรอครับถ้าสนใจอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อย เออเผื่อมีคนสนใจตัวเมีย
ตัวเมียพร้อมไข่ครับ
อันนี้อันนี้มีสายไหมพี่
ฮะ
มีสายไหม
สายเทพสยามครับ
เทพ
เทพสยาม
เทพสยามตัวเมียกำลังจะไข่หรือเปล่าโกยหินมาแล้ว แต่ท่อยังไม่ยื่น
ก็ตัวเล็กได้อีกตัวหนึ่งครับ
พี่ขายอยู่หน้าร้านเท่าไหร่ครับ
นี้ถ้ายังไม่ไข่ก็คิดไปสี่ร้อยครับ
ตัวเมีย ยังไม่ไข่สี่ร้อยถ้าไข่แล้วเหรอพี่
ไข่แล้วก็น่าจะอยู่ประมาณแปดร้อยถึงพัน
แปดร้อยถึงพัน สามสี่นิ้วเองเนาะ
ใช่ครับ ตัวเมียชัวร์ครับท่อมันยื่น
เหมือนปลาชุดเดียวกันหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับ ปลาปลาบ้านเดียวกันหมดเลยครับเพียงแต่ว่าเนื้อมันมีหลากหลายกัน
อืม โอ้ตัวนี้แดงยังเลย
ก็มีไฟรุ่นไฟรุ่นเนี่ย
ด้านหน้า
ที่อยู่
อืม โอเคพี่สี่ตัวครับตามนั้นละ สวัสดีครับ อ๋อปลาเพิ่งมาลง
ปลายังไม่กล้าลงไปขาย
อากาศมันอันนั้นอ่ะเนาะพี่เนาะฝนมันตก
สองตัวนั้นน่ะ
อ๋อสองตัวข้างหน้าใช่ไหมของพี่เหรอ ที่มีแดงตัวหนึ่งห้าร้อยกับมุกเจ็ดร้อยอ่ะนะ อืมพี่เขาบอกปลา drop หมดเลยอากาศแบบนี้
ปลาเพิ่งมาเคลื่อนย้ายมา drop หมดนะครับไม่ตู้สามวัน ทำใจหน่อยช่วงนี้